สวัสดีครับ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ท้องฟ้าไม่เหลี่ยมทำไมมันเหลี่ยมเหลี่ยมวะ ทำไมพระอาทิตย์ไม่เหลี่ยมวะ ไอ้ยี่ไม่เหลี่ยมเลย ไม่เหลี่ยมทุกอย่าง ไม่มีอะไรนอกจากเหลี่ยมแล้ว ข้าหมูแม่งไอหมูเหลี่ยมบดี ไอ้กูเจอต้นไม้กัน ตัดต่อ มีอะไรทำตัดไม้เล่นถุย อืมไม่มีอะไรทำเลยวะ <laughs> กูไม่มีอะไรจริงๆ กูเจอลาวาชีวิตกูเจอแต่ลาวากูหิวเนื้อว่ะดูที่ โอ้ยกูทำฟืนเองก็ได้ สร้างบ้านตรงนี้แล้วกัน เจ๋งเลยวะ อยู่ไหนมึงออกมา อีชอมบี้ ใหญ่กูต้องเข้าไปนะ <laughs> โอ้อย่างนี้นะครับ ใช้วูนหนึ่งอันวางไว้ในช่องคามนะครับอีซอมบี้มึงอยู่ไหนฮะไอ้เหี้ย มึงมาไงวันนี้ โอ้ยอีเหี้ยมึงมาไงวะ กูนั่งกูนั่งคาบของอยู่ กูไปทำอะไรให้พ่อแม่มึง ตัดไม้ใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไร มึงตัดโคตรเงียบเลย ได้เสียงนะบุบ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 เนี่ย กูรำคาญ กูขี้เกียจปิดซาวไม่ไม่กูไม่มีเพื่อนจริงๆเลยสกายไม่มีใครโทรมาหากูเลยเว้ย กูโทรหาคนเล่น ไม่เอา คนต่อ ขุดดินเผื่อไว้ดีกว่าไว้สำหรับปีนต้นไม้เนี่ย เออ ต้องไปน้ำมากูลืมหวัดดีเลยอะ ลืมหวัดดีท่านผู้ชม ซาดไอ้เหี้ยไข่บิน มึงไข่บินเลย ท่านไก่ครับขอบูชาคุณครับมันทำให้ไข่บินได้ บูชาบูชาบูชาบัดดี ก็ต้องขอสวัสดีพี่น้องญาติน้องทุกคนนะวันนี้ท่านอยู่กับรายการ วี ว่าไม่ไก่มึงนะทำเลยสวัสดีท่านผู้ชมใช่ไหม ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้กับรายการ วี อาร์ พี จี นะครับ อ่าคลิปนี้ก็จะฉลองหมื่นวิวไปในตัวเลยนะครับโอเคฉลองหมื่นวิวนะครับฉลองหมื่นวิวครับจบ ไม่ใช่ ก็คือวันนี้นะครับเป็นวันที่ผมเพิ่งล้างเครื่องแล้ว เอาชีวิตรอดใหม่นะครับล้างเครื่องเพราะว่ามันมีไวรัสกินแดกแดกขี้ ไวรัสในคอมกูมีขี้เลย ไวรัสมามาแดกนะครับ เก็บไข่ไว้ครับไปทำเค้กนะครับแล้วเค้กกินได้ไหมกินได้ครับไปกูปาเล่นดีกว่าครับ ไม่ชอบเอ้ยแม่งลงมาครับเฮ้ยซุ่มซุ่มซุ่มมีไก่ไหม ยังมีสักอัน เมื่อกี้เราตายเพราะเราโดนซอมบี้จิกนะครับ ซอมบี้ มึงจิกกูเหรอเนี่ย โอเคนะครับตัดไม้มาได้เจ็ดอันนะครับ แล้วก็ขนแกะก็อยู่ตัวนู้นนะครับขนแกะของเรา นะครับเอาไงดีครับเราจะกลับไปเอาขนแกะนะครับเราเป็นอัศวินไปตามล่าซอมบี้กันนะครับ เหี้ยคนเจ็บเลย ช่วงนี้นะก็ ไม่ค่อยว่างนะครับ <laughs> เอาเวลาว่างไปเล่นเกมลืม cast sorry ก็ลง part สองไปแล้วก็จะฉลองอันนี้คลิปนี้ก็ถือว่าฉลองหมื่นวิวนะครับไม่รู้จะพูดรอบที่สองไหมเนี่ย โอเคนะครับ โหลดอะไรอีกเนี่ยโอเคไป นะครับ แม่งมึงจะ on อะไรกันนักหนา อันนี้มันสี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่สิบสี่แบบมึงจะ on เลยกันเนี่ย มึงไม่ on เจ็ดโมงเช้าแหละ แม่งคนสมัยนี้ตื่นก็ว่าช้า โอเคขึ้น มาคุณคุยคุณอย่านอกเรื่องดิครับคุณวี นี่กูคุยกับตัวเองใช่ไหม งั้นเราก็ไปตัดตัดไม้กูอ๋อนี่ไม้กูตัดตั้งนานเลยอะ วางแม่นี่ครับหลุมนี้แหละครับเนี่ย ของเราเย้ กูโดแมงเย้ แล้วไม้ที่เหลือของกูหายไปหมด เอายุงกัดกูอยู่เนี่ยไอ้ยุงกัดทำร้ายกูเหรอ กูเป็นไข้เลือดออกไปเนี่ยอย่าปวมเลย นี่กูเป็นไข้เลือดออกกูไม่มีเวลามานั่งแคสแล้วนะมึง มึงกล้าท้าไฟกับกูเหรอ กูกลัวมึงว่ะอ้ายแม่งมืดอยู่ โอ้ยกูนั่งมาซอมบี้แน่จริงก็ออกมาดิแดดอยู่ตรงอุ้ยแดดแดด เฮ้ยกูปรับพัดลมแม่งเลย อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ อุ้ยมึงหลุมโคตรลึก โอ้ มันต้องมีคำสาปมีคำสาปบ้านเลย ตอนนี้หมูเยอะว่ะถ้าสักตัวไม่มีปัญหา หมูมึงให้กูมาจับซ้ำเนี่ยดีซ้ำซ้ำซ้ำแมงซ้ำ แฮะกูได้มาอีก ค่าค่าตัวหนึ่งได้หกสามชิ้นเออ หนึ่งจุดหกมันก็ออกแล้วนะครับแต่กูไม่ได้รีวิว ขอโทษครับก็คือตัวออกเซิร์ฟตอนเนี้ย ขี้เกียจไปเปิดเซิร์ฟในหนึ่งจุดหก ก็ อยากจะเล่นหรือว่าอยากเป็นสมาชิกก็รับแค่หนึ่งจุดห้านะครับ ถ้าคนบางคนเอ้ยกูอยากเล่นอัปเดตว่ะ อันนี้กูไม่รู้แล้วนะ อ้าวกูลืมสอนเลย เอา wood plank มาวางก็จะได้เอา wood นะครับ wood ก็คือไม้ที่มันเป็นแท่งๆธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับไปวางในช่อง craft ตรงไหนก็ได้ครับทุกส่วนในทุกส่วนในสี่ช่องนี้นะครับ ข้างๆอย่าเพิ่งไปสนครับ อืมแล้วคุณ คิดว่าอะไรวะคุณลืมจริง โอ้ยคุณลืม เฮ้ยตัวอะไรนะเอ้ยอะไร สว่างสว่างวะ เอ๊ะไม่มีหรือมั้ง โอเคนะครับก็ เอากูหลอนอ่ะเอา wood ไว้ตรงนี้นะครับ กับ wooden plank นะครับ อืมเอา wood ไว้ตรงนี้นะไว้ตรงไหนก็ได้ที่ผมบอกนะครับ แล้วคุณจัดติม <laughs> กูตั้งชื่อจัดติมแม่งโอเคนะก็มันก็จะได้เป็น wooden plank นะครับ โอ้ยมึงมดมึงจะกัดกูไหมโอ เคนะก็จะได้ wooden plank นะครับเอามาครับ เอารูปนะครับ แล้วก็วางไว้อย่างนี้นะ อย่างนี้วางไว้ทุกช่องนะครับทุกช่องนะครับแต่ว่าไม้สีคนละสีก็สามารถรวมกันได้อย่างนี้ครับ วางไว้อย่างนี้นะครับแบบนี้เนี่ยสีสันสวยงามดีครับก็จะได้กล่องคำแล้ววิธีการที่ผมคราฟปุ๊บใช่ป่ะให้คุณกดชิปกดชิปก่อนนะครับกดชิปค้างแล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะตุบลงมาตรงนี้นะครับช่องไหนมันจะสุ่มเอานะครับ แต่ที่รู้มันจะอยู่ในแถบนี้ถ้าแถบนี้เต็มมันก็จะมีอยู่แถวนี้นะครับมันจะสุ่มเอาคุยแล้วสุ่ม วางไว้ตรงไหนตอนนี้ วางวางกูแนวไว้กูวางวางไว้ตรงนี้แนวแนวมาก เฮ้ยแล้วกูจะใช้กล่องค้างไงล่ะมึง กูแม่งมืดแล้วเนี่ยกูไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย กูต้องรีบไอ้เหี้ย creeper อุ้ยเหี้ยกูบิน กล่องค้ากูอ๋อยังรอด เมื่อไข่มึงกล้าทับไปกับกูอะ ตั้งหนึ่งตอนนี้กูเริ่มหลอนแล้วเว้ย อำพรางตัวเองอ่ะ เอากูและอะไรสว่าง เป็นหนึ่งแบบอ่าปรับเป็นฟ้า กูอำพรางตัวเอง อำอำพรางอย่างเนียนแบบ เฮ้ยมึงอยากขึ้นมาด้านบนนะพวกมึง หมูมึงกันนี่กูอยู่ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะไอ้ skeleton มึงเล่น sniper อีหลีเปล่ามึงเทพ headshot นักเหรอ มึงอยากฆ่ากูนักใช่ไหมอยากฆ่ากูนักเหรออุ้ยเหี้ยกูโดน อุ้ยกูโดนกูหนี อุ้ยเหี้ยรอดเหลือรอดเหลือรอดเหลือรอดอ้า กูเหลือหนึ่งหลอดแล้วเนี่ยเอาไงดีวะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทุกท่านแบบ แดกเนื้อแม่งเลยโอ้ยใครโทรมาโอ้ยตกใจเลยกู สวัสดีครับ
รู้ว่า
กู cast เกมอยู่
รู้ว่า
คืออะไรอะเป็นตัวเสือกเหรอ่ะ
คืออะไรอะตัวเสือกเหรอ
มึงเสือกทุกเรื่องนะมึง
ไม่เสือก
ไม่เสือก
เฮ้ยกูจะตายแล้วไอ้ skeleton มึงอย่ามาฆ่ากูดิ แม่งมึงเอ้ย
เนี่ยแล้วแม่ไม่ให้อะไรนะเนี่ย
แม่ไม่ให้เล่นนะเนี่ย
เอ้ยปิดบ้านปิดบ้านนี่กูรอดแล้วเว้ยพวก skeleton มึงอย่าเข้ามาเข้ามาไม่ได้หรอก
เขา
บ้านกูอะกระท่อมเล็กจิ๊ดเจียวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสเกลไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยซอมบี้ก็เข้ามากูตาย
เย่
เย่
โอเคครับท่านผู้ชมจบรายการเพียงแค่ครับไม่มีอะไรกู
เย่
เย่
กูตายมาสามรอบแล้วเนี่ย
เตะเจตูดครับ
ตูดครับ
บายครับแล้วซีเดเจอตูดกับมึงกัดกูเลยอ่ะฮะสะสะใจสะใจโอเคบ๊ายบาย